สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นกล่องสุ่มสกุชชี่นะคะ ของน้องจากมหาสารคามนะคะหนึ่งกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ ก็จะมีเป็นครัวซองไซส์ medium นะคะหนึ่งชิ้น แฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะฮะเก๋าเงินทอนด้านในค่ะ กล่องนมมินิ แล้วก็จะเป็นแบบกล้วยจิ๋วค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากหนองบัวลำพูนะคะ ก็จะเป็น Sweet Rabbit นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ชามข้าวญี่ปุ่นนะคะมินิอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ได้อยู่นะคะ ตรงนี้นะจะเป็นชื่อลายค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบลูกพีชมินินะคะ นี่นะทั้งหมดสิบชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชุมพรค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนอุนจินะคะหนึ่งเฟรนช์ฟรายนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ตุ๊กตาลมลุกนะคะ ขวดนมไซส์ medium ซาลาเปามินิค่ะ กล่องนมมินิ แล้วก็ลูกพีชมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากระยองนะคะ เป็นสกุชชี่มินินะคะ แบบแรกก็จะมีเป็นซาลาเปานะคะสองชิ้น อันนี้เป็นแบบฮะเก๋านะคะสอง มาร์ชเมลโล่นะคะ กล่องนม แล้วก็อย่างต่อมาเป็นแบบชามข้าวญี่ปุ่นค่ะ ลูกพีช แอปเปิลนะคะ ส้ม แล้วก็เป็นแบบแครอทมินินะคะ กับกระต่ายมินินะ นี้สั่งไปอย่างละสองชิ้นทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นแบบนางเงือกมัดแกะนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นไอติมโคนแกะแพะซูนะคะ ซาลาเปากาแฟค่ะ บิ๊กพีชนะคะ แล้วก็เป็นแบบเค้กปอนมินิกับพีชมินินะคะ อย่างละชิ้นนะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตคิตตี้ค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งเจ็ดคนมากๆเลยนะคะ